ครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องดร.สุขเกษมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ rd2551 ดร.กรสุขเกษม วันนี้เรามาได้ เยี่ยมชมและก็ติดตามผลงานการใช้ rd2551 อย่างต่อเนื่องนะครับ ผลผลิตถ้าใครรู้จักที่ เขาทะลุก็จะรู้ดีว่าครับสวนที่นี่นะครับสวนทรัพย์สมบูรณ์เนี่ยเป็นผู้ที่ใช้ rd2551 อย่างต่อเนื่องนะครับ และสิ่งที่เขาได้ก็ได้อย่างต่อเนื่องเป็นยอดของผลผลิตที่ดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การเตรียมตัวยังไงนะครับ ที่จะเตรียมให้มีลูกนะครับ เราจะเตรียมตัวยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ การที่เราจะเตรียมตัวที่ให้เขามีผลออกมาได้เนี่ยขั้นตอนนั้นก็คือการเตรียม ใบนะครับ ใบนี่คือเป็นที่ปรุงอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเกษตรกรหรือพี่น้องที่เป็นเจ้าของสวนหรือผู้ดูแลสวนอยู่สำคัญมาก เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ การขั้นตอนการเตรียมใบนะครับท่านดร.กรย้ำว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่เราต้องพูดถึงนะครับ บางคนอาจจะไปมุ่งเน้นเอาผลเยอะ อันนั้นมันจะมีผลในระยะยาวที่กลับมาแล้วต้องมาเริ่มใหม่ ตอนนี้เรามาดูครับ การเตรียมใบที่ดีทำยังไงนะครับ เริ่มจากการตัดแต่งกิ่ง ที่เขาอยู่ในเงาทึบที่ไม่ได้รับแสงเลย ซึ่ง มันจะพูดถึงว่ามันจะเป็นตัวถ่วงของต้นเขานั่นแหละครับเขาไม่สามารถจะสร้างหรือปรุงอาหารได้ อย่างต้นนี้นะครับ เป็นต้นตัวอย่างที่ท่านเจ้าของสวนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะครับ ได้แต่งกิ่งเอาไว้แล้วอย่างดี นั่นหมายถึงก๊าซคาร์บอนที่ไหลผ่านคืออากาศที่ไหลผ่านได้ให้เขามีโอกาสปรุงอาหาร นั่นหมายถึงแสงอาทิตย์ที่สาดมาทำให้เขาเนี่ยได้รับแสงในการปรุงอาหารได้ดีนะครับ จะเห็นได้ว่า ครับใบนะครับจะมี ไนโตรเจน มีความเขียวเข้มนะครับ นั่นหมายถึงการสังเคราะห์แสงที่ดี สังเคราะห์แสงที่ดีหมายถึงการที่ปรุงอาหารแล้วเก็บเอาไว้ในส่วนต่างๆของลำต้นได้ดี ไม่ว่าจะเป็นใบกิ่งก้านลำต้นหรือกระทั่งรากเลยนะครับ นี่คือการเตรียมใบที่ดีนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับผมขอเน้น และสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ใบสมบูรณ์ได้อย่างนี้นะครับ พระเอกของเรานะครับ มันก็มี อยู่นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเชิญ ผู้ที่ดูแลสวนนี้ครับ ผู้ที่เขาใช้เครื่องมือในการที่เขาทำในประสบความสำเร็จในการทำทุเรียนที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญนะครับน้องแมวครับ คุณแมวครับ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ดูแลสวนที่นี่และจะให้แนะนำที่นี่ด้วยแล้วคือที่ไหนสวัสดีครับน้องแมว
ค่ะสวัสดี
ก็เมื่อกี้ผมได้เกริ่นในเรื่องของ การเตรียมงานที่น้องแมวทำไว้สุดยอดมากนะครับ และน้องแมวเดี๋ยวผมอยากให้น้องแมวบอกว่าที่เนี่ยคือสถานที่ที่ไหนอีกทีให้กับผู้ชมทางที่ชมช่องก่อนครับผม
ที่นี่ตำบลนาสักนะคะอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ
ครับ ครับ ก็ใช้พระเอกของเราตัวนี้ต่อเนื่องมาเท่าไหร่แล้ว
ใช้ปีนี้ปีที่สี่แล้ว
ปีที่ 4ความประทับใจคือ
ค่ะ ก็ดอกเขาก็จะออกตลอดใบเขาก็สมบูรณ์
ครับตอนนี้เรื่องของการเตรียมใบเนี่ยผมอยากให้น้องแมวแบบเป็นตัวอย่างหรือเป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่ได้ชมครับในช่องดร.กรว่าวิธีการดูแลเตรียมใบสำคัญยังไงและทำยังไงกับมันบ้างครับ
การเตรียมใบเนี่ยก็คื อย่างที่เราทำเนี่ย ใบเนี่ยก็คือแบบปรุงอาหารใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าต้นไหนเนี่ยถ้ามีใบเยอะลูกเขาก็จะออกมาสวยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเราก็จะฟื้นต้นโดยการฉีด RD เนี่ยค่ะแล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่ว่าแห้งๆแล้วก็กิ่งที่ว่า ไม่สวยเนี่ยออกไปเพื่อให้ต้นโปร่งแล้วก็เขาจะได้แตกพอเราตัดปุ๊บเขาก็จะได้แตกขึ้นมาอีกเรื่อยๆอะค่ะใบเขาเนี่ย
ครับก็ถือว่าคุณแมวมีความเข้าใจในการดูแล
ค่ะ
เพราะว่าใบที่มากเกินความจำเป็นไม่เป็นผลดีกับต้นถูกไหมครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถปรุงอาหารได้
ค่ะ
แต่เขาต้องรับอาหารเขาต้องกับเขาเป็นตัวดึงสารอาหารโดยที่ไม่จำเป็นนี่คุณแมวเข้าใจในการดูแลตรงนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ดูแลสวนอย่างเข้าใจ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้ rd2551 เนี่ย ใช้ในช่วงไหนในการดูแลเขาบ้าง
ก็ใช้ตลอดเลยค่ะ
ใช้ตลอด
อย่างสมมติว่า เราตัดแต่ง เราตัดลูกออกไปหมดแล้วเนี่ยเราก็จะฉีดไปที่ใบฉีดทรงกิ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นลูกเขาเป็นดอกเนี้ยหรือว่าเป็นเริ่มที่จะเป็นตาปูตาปาเนี้ยเราก็ฉีดเขาที่ท้องกิ่งใช้อาดีเนี่ยค่ะฉีดเขาที่ท้องกิ่งไป ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า rd2551 เนี่ยเป็นสารเสริมและก็สารสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นพืชต้นไม้ ในการฉีดใต้ท้องกิ่งที่คุณแม่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย คือก่อนที่ต้นไม้เนี่ยหลังจากที่มีการอดน้ำในขั้นตอนการที่จะออกลูกนะครับอันนั้นละไว้ก่อน แต่หมายถึงว่าถ้าเขาจะออกลูกเนี่ยใต้ท้องเนี่ยเขาจะมีเชื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหรือว่าไรแดงอยู่ในนี้ การใช้ rd2551 เนี่ยจะปลอดภัยเราไม่ต้องใช้สารเคมีถูกไหมครับ และก็เป็นการเพิ่มความภูมิต้านทานให้กับต้นไม้ นี่ก็คือขั้นตอนในการดูแลในการหลังจากเรา